จับเสียงลานะครับ ข้างขวา กับโป้ซ้าย นะครับ ลาสอนลาโดลาสอนลาโดติดสูตร ทางด้านขวา6กับ8นะครับลูกที่6กับลูกที่8ต่อไปด้านซ้ายนะครับ นะ เลโดเลฟาเลโดเลฟาเลโดเลฟา นะ ข้างนี้ก็ลาข้างขวาลาสอนลาโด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  ข้างซ้าย เล เลโดเล ฟา นะครับฟานี่ต้อง ใช้ตัวโดด้วยนะครับ นะ เลโดเลฟา เลโดเลฟาเลโดเลฟาเลโดเลฟานะครับ ก็จะกลายเป็น ลองไปฝึกกันดูนะครับ